สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งจะช่วยในเรื่องลดสิวลดฝ้าลดกระลดจุดด่างดำนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงใบย่านางนะคะใครมีย่านางสดก็สามารถไปคั้นเอาน้ำใบย่านางสดได้เลยนะคะถ้าใครไม่มีมีสมุนไพรพอกหน้าตัวไหนเราก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของผงใบย่านางก็จะช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดสิวอักเสบลดฝ้าลดกระลดจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้ผงย่านางอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นดินสอพองนะคะในส่วนของดินสอพองหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ในส่วนของดินสอพองเขาจะช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะช่วยควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะจะทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะช่วยลดสิวลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้ดินสอพองอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นน้ำมะนาวนะคะใครแพ้น้ำมะนาวก็สามารถใช้ในเป็นน้ำมะเขือเทศแทนได้เลยนะคะหรือน้ำสับปะรดนะคะทุกคนในส่วนของน้ำมะนาวเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะมีกรด เอ เอช เอ ของผลไม้อ่อนๆนะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชานะคะหรือกะเอาตามปริมาณที่เราทำนี่เลยนะคะ บีบลงไปเลยนะคะทุกคน เรากะเอาเลยนะคะเราจะไม่ทำข้นหรือเราจะไม่ทำเหลวนะคะทุกคน บีบลงไปเลยค่ะ ถ้าเขาข้นเราก็เติมลงไปอีกนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนให้เราผสมออกมาแล้วเขาได้ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ หน้าขาวไวมากๆเลยนะคะสูตรนี้ สำหรับคนผิวมันเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ